ครับพ้อกันคือเก่าครับกับลุงยงครับมื้อนี้ ลุงยงเอ่อสีมาใส่เอียนพี่น้องมาใส่อีจูนี่พี่น้อง มีอีจูอยู่สองหลังพี่น้อง ลุงยงเอ่อสีใส่อันใส่เงี้ยอันหมูพี่น้องเงี้ยอันหมูสามสันพี่น้อง หมูสามสันในในฝ่ามือในมือลุงยงนี่พี่น้องสิเอาใส่ ย่างละย่างละยุบพี่น้อง ย่างละยุบ ก็บ่เคยใส่ดอกพี่น้องสิลองเบิ่ง ใส่เหยื่อหมูสามสันพี่น้อง ลองเบิ่งแล้วพี่น้อง เอา ลุงยงสิใส่เด้อพี่น้องเด้อนี่เรามองนี่ละพี่น้องนี่มีน้อง มีน้องมีอันบวกหนึ่งอยู่นี่ละพี่น้อง ที่เราหน้าลุงยงนี่ละลุงใส่ลองเบิ่งพี่น้อง ฮะใส่ลองเบิ่ง สิเป็นอะไรบ่เนาะพี่น้องเอ้ยพ่อได้ป่นได้โอ้พ่อได้อัน อ้อมได้ปิ้งได้พี่น้อง ได้บ่พี่น้องเอาไม้ปักพี่น้อง กัน กันล่มพี่น้อง ถ้าถึกอันเยี่ยนไหลปลาไหลไหลถ้ามันบืนขึ้นมาล่ม เอาไม้ปิดไว้พี่น้อง ไม้ปิดไว้พี่น้อง โปะไว้โอ้ เอาแล้วแล้ว หลังหนึ่งแล้วแล้วแล้วลุงยงก็สิไปใส่ ฟังพูดอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ป้าผือพี่น้องป้าผือ มีเป็นบวกเป็นสางพี่น้อง โอ้ ยางยากตัวหมองนี้ นั่นจะลาบพี่น้องเป็นน้ำ นี่พี่น้อง หลังหนึ่งลุงยงจะ จะใส่หมองนี้พี่น้อง หลังหนึ่งลุงยงจะใส่ ใส่หมองนี้ละพี่น้องเนี่ย ใส่ข่างปลาผือปลาผัก ตบไปละพี่น้อง อ่ะ นี่เด้อน้องลองเบิ่ง เดี๋ยวจะได้ยาไปกินบ่พี่น้อง หาใส่แดงใส่ง่ายขึ้นอ่องเอ้ย จังสี่ละบ่ได้ไปใส่น้ำเขาดอกใส่อีจูกินใส่หาอยากให้กินน้ำบานนี่ละ เอาเนี่ยโปะไว้ก่อนพี่น้องโปะไว้ก่อน หาจังไดหาหลบมันหยัง มื้ออื่นพุ่นละพี่น้องจังจังสิได้ยามพี่น้อง มื้ออื่นจังสิได้ยาม ลุงยงสิเก็บผักกันจองกับพี่น้องผักกันจองกับหลายอยู่เก็บกินกับปุ่นกับเจียวก่อนโอ้พี่ พี่น้องผักกันจอง โอ้ ผักกันจองผักไผ่พี่น้อง ผักไผ่ก็ได้พี่น้องโอ้ย พี่น้อง ลุงยงเก็บผักกันจองไว้ไว้ก่อน พี่น้องผักกันจองลุงยงอ่ะ สิเก็บ ไว้ไว้ถ้ากินกับปุ่นกับเจียวน้ำพี่น้อง เอา นี่แหละพี่น้องลุงยงใส่มืออื่นลุงยงสีมายาม ว่าว่าอัน สีได้สีถือบ่มืออื่นสีมายามมึงสีได้เอียนมันเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลาไหลบ่ เอาลุงยงก็สิขอยุติคลิปถ่ายคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอยุติการถ่ายคลิปเพียงเท่านี้เอาพี่น้องอื่นยัง ยังติดตามในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ